ครับก็สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงนะครับ และก็ผู้ที่รักและเห็นใจตำรวจทุกท่าน สำหรับวันนี้ผมรันเมืองพญาแลหรือผู้กำกับต่อนะครับ เจ้าของผลงานเพลง เอ็ม วี ทาง YouTube ตำรวจไทยห่วงใยภัยโควิด เนื่องจากตอนนี้กระแสการแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยมีมากนะครับ ก็เป็นห่วงเป็นใยพ่อแม่พี่น้อง ก็ไม่มีอะไรจะฝากนอกจากเป็นเพลงเดิมฮะเป็น master tape เพลงเดิมที่ผมเองเคยร้องเอาไว้ ในโควิดระลอกแรกของประเทศเรา ชื่อเพลงตำรวจไทยห่วงใยภัยโควิดนี้ห่วงใยจริงๆครับภัยโควิด ก็เลยหาน้องๆรุ่นใหม่ๆนะครับ เป็นเด็กสร้างนะครับ ชื่อน้องนาย มาทำหน้าที่ในการร้องแทนในเวอร์ชั่นลูกทุ่ง ไอ้ส่วนที่ผมร้องอยู่เขาเรียกกึ่งลูกทุ่งกึ่งลูกกรุง เพราะว่าเป็นตำรวจนะฮะไม่ใช่นักร้องอาชีพแต่ลองฟังน้องๆฟอร์มสดรุ่นใหม่ที่เป็นนักร้องอาชีพดูนะครับ ก็ฝากผลงานเพลงนี้ในช่อง YouTube ไว้ให้กับมิตรรักแฟนเพลง ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยถ้าได้มีการเห็น YouTube นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องไทยทุกคนนะครับ ด้วยความห่วงใย ฟันฝ่าโควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ร่วมกับตำรวจไทยไปด้วยกัน ครับ
จากใจดวงนี้ขอมอบวจีแทนความห่วงใย กลั่นมาจากดวงใจ ขอให้ชาวไทยปลอดภัยทุกคน เจ้าโรคโควิด มันทำพิษไปทุกแห่งหน ทั่วโลกต้องผจญ ขอกรรมกันโดยทั่วหน้า ห่วงใยยิ่งนักจากตำรวจไทย วอนประชาชนไทย ร่วมใจร่วมมือป้องกัน อดทนอีกนิดแล้วเราก้าวไปพร้อม กัน คงจะอีกไม่นานเจ้าโควิดคงสูญสิ้นไป หยุด เชื้อเพื่อชาติร่วมกันสักครั้ง แล้วเรามาหยุดยั้งเชื้อโรคมหันตภัย เก็บตัวอยู่เรือน อยู่ห้องหอกันไป ห่างเจ้าโควิดร้ายคนไทยรอดภัยทุก คน ห่วงใยยิ่งนักจากตำรวจไทย วอนประชาชนไทย ร่วมใจร่วมมือป้องกัน อดทนอีกนิดแล้วเราก้าวไปพร้อม กัน คงจะอีกไม่นานเจ้าโควิดคงสูญสิ้นไป หยุด เชื้อเพื่อชาติร่วมกันสักครั้ง แล้วเรามาหยุดยั้งเชื้อโรคมหันตภัย เก็บตัวอยู่เรือน อยู่ห้องหอกันไป ห่างเจ้าโควิดร้ายคนไทย รอดภัยทุก คน กัน อดทนอีกนิดแล้วเราก้าวไปพร้อม กัน คงจะอีกไม่นานเจ้าโควิดคงสูญสิ้น ไป หยุด เชื้อเพื่อชาติร่วมกันสักครั้ง แล้วเรามาหยุดยั้ง เชื้อโรคมหันตภัย เก็บตัวอยู่เรือน อยู่ห้องหอกันไป ห่างเจ้าโควิดร้ายคนไทย